เนี่ยประมาณนี้
นี่นะฮะ เอาเดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าน้องอาร์มจะเอนหลังนอนอ๋อเราก็ต้องมีพัดลมตัวหนึ่ง
ใช่
อันนี้คือเราต้องมีขาดไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าปกติคือเราถ้าเราไม่ปั่นแอร์นอนก็คือเราก็ใช้พัดลมเอาแต่ถ้าเราจะปั่นแอร์นอนก็ได้เหมือนกัน
ใช่เปิด ได้ครับ
เวลาที่เราเหนื่อยๆล้าๆเราอยากที่จะนอนแบบสบายๆเราก็ปั่นแอร์นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะไหนลองอาร์มลองปิดกระจกดูดินะเปิดไฟไว้นะอ่ะไหนลองดูซิว่าถ้าจะนอนนอนท่าไหน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถคอกครับ โอ้โหมีแต่อีซูซุทั้งนั้นเลยนี่จะให้ดูครับเยอะมากวันนี้มากัน4คันครับ มีแต่คันงามๆทั้งนั้นเลยมาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันทีละคันนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่คันนี้เลยนะฮะ มาเจ้าของมาพูดคุยกันหน่อยเร็วคันนี้เจ้าของชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์มครับนะครับ
ชื่ออาร์มแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
ชื่ออาร์มครับ
มาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
มาจากกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรนะฮะโอ้โห คันนี้อีซูซุนะฮะคันนี้ต้องปี 2020 หรือปี 2021 ครับเนี่ย
2020ครับ
2020
ครับ
แต่งเครื่องไหมคันนี้
ไม่ได้แต่งเลยเลยเดิม
คันนี้ปรับแต่งออกมาจากศูนย์เลยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ครับแล้วก็มาทำเองนิดหน่อย
เอามาทำเองนี่ทำช่วงล่างอีกหน่อยนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ เสริมแหนบนิดหน่อยครับ
แล้วเราจัดทรงใหม่เลยไหม
ใช่ตอนแรกจะสูงกว่านี้แหนบมันจะปักหน่อยครับผมมาไล่แหนบหน้าใหม่
โอ้โห นี่ย่อกี่นิ้วเนี่ยข้างหน้านี่กี่นิ้วเนี่ยที่ย่อลงไปเนี่ย
สัก2-3 นิ้วได้ครับ
โอ้โหแม่เจ้าแล้วดูข้างหลังสิ มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วข้อ
<laughs> มีบ้างครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เคยบรรทุกหนักๆนี่กี่ตันเนี่ยคันนี้
ผม
สูงสุดเลยเคยใส่มาเนี่ย
4 ตัน 3
ใส่มาแล้ว
ใช่
โอ้โห
มีพวก4 ตัน 4กะเกินอะไรมา
เหรอ4 ตัน 3 4 ตัน 4ป๊าดเพื่อนๆดูครับนี่นะฮะโอ้โหคันนี้ใช้เพลาลอยของ TCPY นะครับแล้วก็ดูดิดูทรงย่อนะครับมาเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูหน่อยนี่ ฝ่ามือเดียวเอง มาเดี๋ยวเราจะมาดูชุดแหนบเขานะฮะไหนขอดูชุดแหนบนิดนึงครับอ๋อมีแหนบหนานะครับนะฮะแหนบตัวบนนี้หนามากเลย แหนบตัวบนนี้น่าจะ20ถึงหรือเปล่าเอ่ย18หรือ 20เนี่ยน้องอาร์ม
18 มิลครับ 18 มิล
18 มิลเนาะ
ครับ
โอ้โห สายย่อเลยนะครับแล้วก็เจาะคัสซีล่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูทรงแหนบด้านหลังนะฮะปาดย่ออะไรขนาดนี้วัยรุ่นสมัยนี้สุดยอดจริงๆแต่ละคันนี่ครับ ข้างหลังเปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงสั้นนะครับแล้วก็ ใช้แหนบด้านบนมีแค่2แผ่นเอง โอ้โหท่อออกหน้าเพลาครับ แม่เจ้า สุดจัดประหลัดบอกเลยครับนะฮะรถคอกสมัยนี้ต้องสายย่อครับนี่ฮะ ช่วงล่างขนาดนี้บรรทุกได้4 ตันกว่าสบายๆนะครับ ดูดิจะให้ดูทรง เห็นไหมครับเตี้ยแป๊กเลย เวลาขับนี่ขอถามหน่อยมันเป็นยังไงบ้างรสชาติ
รถป่าว่าแข็งๆหน่อยครับ
แต่ว่าเราทำใจได้ใช่ไหมฮะ
ก็ว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่
อ้าวทำเป็นยังไงล่ะหมายถึงมันไม่ดีเหรอ
<laughs> ก็ มันแข็งหน่อยครับ
มันแข็งเกินหรือไง
ใช่ เพราะว่า
แล้วเวลารถหนักๆเป็นไงบ้าง feel รถหนัก
ปกติครับนิ่มปกติ
นิ่มใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ โอ้โห ก็รถเบาอาจจะแข็งนิดหน่อยนะเครื่องยนต์เราปรับแต่งไหมครับน้องอาร์ม
ไม่ครับเดิม
เดิมๆเลยเนาะเหตุผลที่เลือกอีซูซุ
ๆหล่อชอบเดียว
ชอบใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อโหนี่ฮะน้องอาร์มนี่ปัจจุบันก็คือวิ่งงานอิสระใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีกับเพื่อน
เคยวิ่งไกลสูงสุดนี่จากไหนไปไหนครับ
ๆจาก แถว กำแพงครับ
อือฮึ
แตงโม ไป พัทลุง
เคยเข้าสวนแล้วใช่ไหม
เคยครับ
เป็นยังไงบ้างอรรถรสในสวน
<laughs> ก็ ลุยป่าแตงครับ
<laughs> เคยติดในสวนแตงไหม
เคยครับ
โดนดึงไหม
ก็รถไถ
<laughs> เอารถไถลากเหมือนกันนะฮะเอ๊ะคอกเขาสวยมากเลยครับนี่ครับ คอกแซมเลดนะครับโอ้โห สวยมากครับนี่นะฮะสำหรับ Isuzu นะครับนี่ฮะ อันนี้กลุ่มของเราหรือเปล่า
<laughs> ใช่
วัยรุ่นกำแพง
ใช่ครับ
นี่นะฮะวัยรุ่นกำแพงนะครับโอ้โห คู่นี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยน้องอาม
1,200ครับ
1,200ใช่ไหม
พร้อมแป้น แป้นนี่
พร้อมแป้นด้วย
ใช่
ขอถามนิดนึงนะ feel กระจกแบบนี้มันเท่และมันมองชัดไหมถามหน่อย
ชัดอยู่ครับ
ชัดใช่ไหม
ใช่แต่
เราชินใช่ไหม
ชินครับแรกๆก็จะแปลกๆหน่อย
แต่พอใส่นานๆแล้วมันก็ชิน
เพราะ ใช่
อ๋อ
ผมไปขับของเพื่อนอะไรมาก็ปกติ
อ๋อครับผม
ก็เลยเอามาใส่
อ๋อแล้วมันสวยด้วยเนาะ
ซื้อมาใส่ ครับ
นี่นะฮะเอาละครับนะฮะคันนี้ไม่ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์อะไรเพราะว่า รถ 3,000 นั้นแรงอยู่แล้วนะครับนี่ฮะโอ้โหกำแพงเพชรครับ ด้านหน้านี่ต้องบอกว่าเชิดๆนิดๆนะฮะด้านหลังก็ท้ายต่ำเลยรถคอกสมัยนี้ดูสิ สุดยอดจริงๆแต่ละคัน น้องอาร์ม
ครับ
น้องอาร์มก็ต้องนอนในรถด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวใหญ่ขนาดนี้ feel นอนยังไงเนี่ย
<laughs> ก็นอนบางทีก็มัดเปนอนครับ
ถ้าเกิดฝนตกเราก็ต้องนอนหน้ารถ
นอน ใช่
ขอชมหน่อยได้ไหม คืออยากรู้ว่า
ก็ลกๆหน่อย
ไม่เป็นไรสมมุติว่าตอนเนี้ยน้องอาร์มกำลังจะนอนแล้วไม่ได้ไปไหนแล้วไม่ได้วิ่งงานแล้วผมอยากดูท่านอนหน่อยว่าคนตัวสูงๆใหญ่ๆเนี่ยเขานอนกันยังไง อยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่นะครับคือคนไหนที่อยากขับรถคอกนะฮะก็ลองมาดูลองมาชมกันได้นะครับนะฮะลองดูน้องอาร์มนะน้องอาร์มเขาตัวสูงใหญ่มากน้องอาร์มสูงเท่าไหร่เนี่ย
183ครับ
โอ้โหแม่เจ้า183อ๋อเบาะข้างนี้เราถอดออกแล้ว
ใช่เบาะหลังเบาะพิง
เบาะพิงเราถอดออกนะฮะ เดี๋ยวเราดูนะฮะเราดูคนขับรถคอกกันว่าเอ๊ะเขาจะนอนยังไง เดี๋ยวขอชมนิดนึงเนาะโอ้โหแน่นอนเลยครับ ห้องนอนก็สีสันสวยมากนะฮะ ไฟก็สวยนี่แหละครับนะฮะคือชีวิตจริงของคนขับรถคอกเนาะ อยู่ตามสถานที่ต่างๆเราก็ต้องกินนอน เอาแบบ ง่ายๆสบายๆโอ้โหนี่กระจกใสกิ๊กเลยนะเนี่ย โอ้ดูดิ
เนี่ยประมาณนี้
นี่นะฮะ เอาเดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าน้องอาร์มจะเอนหลังนอนอ๋อเราก็ต้องมีพัดลมตัวหนึ่ง
ใช่
อันนี้คือเราต้องมีขาดไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าปกติคือเราถ้าเราไม่ปั่นแอร์นอนก็คือเราก็ใช้พัดลมเอาแต่ถ้าเราจะปั่นแอร์นอนก็ได้เหมือนกัน
ใช่เปิด ได้ครับ
เวลาที่เราเหนื่อยๆล้าๆเราอยากที่จะนอนแบบสบายๆเราก็ปั่นแอร์นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะไหนลองอาร์มลองปิดกระจกดูดินะเปิดไฟไว้นะอ่ะไหนลองดูซิว่าถ้าจะนอนนอนท่าไหน เปิดไฟไว้นิดนึง อยากรู้ครับว่าคนขับรถเขานอนกันท่าไหนจริงๆผมก็เคยนอนนะแต่ผมอยากดูว่าน้องอาร์มเนี่ยคือคนเขาตัวสูงใหญ่มากเลยนะครับ
เนี่ย
อ๋อก็นอนแบบนี้เลย
ใช่
เมื่อยไหม
ชินแล้วครับ
ชินแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
คือหลับท่านี้เลยใช่ไหม
ใช่บางทีก็เอาขึ้นมานี่
โอ้ บางทีก็เอาขาขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่ามันเมื่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห แม่เจ้า น้องอาร์มก่อนหน้านี้น้องอาร์มทำอาชีพอะไรขอถามหน่อย
เรียนครับ
เรียน
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมเพิ่ง22เลยครับ
22ก็เท่าว่าเรียนเพิ่งจบใช่ไหมแล้วเราก็เลยมาเลือกทำอาชีพขับรถคอก
ใช่
มีแนวทางไหมเมื่อก่อนว่าเอ๊ะทำไมถึงเรามาชอบอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ดูคลิปพี่ครับ
ดูคลิปผม
ใช่
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
ผมปีนิดนิดเองครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เรียนนั่นแหละ เรียนใกล้จบเพื่อนก็ขับรถด้วยผมก็ดูศึกษามาเลย
คันนี้ออกมาได้นานเท่าไหร่แล้วนะ
11 เดือนครับ
11พอได้ไหม
ได้เรื่อยๆครับ
ถูๆไถๆ
ใช่ใช่ยังไม่เท่าไหร่
เรื่อยๆ อาจจะยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งเข้ามา
แต่ว่า แล้วเราก็ต้องอดทนเนาะ หลายปีไหมคันนี้
หกครับ
6 ปีนะ
ใช่
ต้องสู้กันอีกนานอีก5 ปีอ่ะเรามาเป็นกำลังใจให้กับน้องอาร์มด้วยนะครับนี่นะฮะน้องอาร์มครับคนกำแพงเพชรนะครับหนุ่มขับรถคอกโอ้โหสุดจริงๆรถคอกสมัยนี้แต่งกันได้สวยมากๆครับนี่นะทรงสไตล์สายย่อด้วยแหม
ใช่
ถ้าถามว่าตอนนี้นี่ ลำบากไหม
ลำบากไหม
มันไม่ทำไมชีวิตเรามันลำบากไหมมาอยู่กับรถคอกแล้วเนี่ยเรามี feel นั้นไหม
แรกๆมีครับ
แรกๆมองว่ามันลำบากเลย
ใช่ก็ท้อเรื่องงานเนี่ย <laughs> หาไม่ค่อยได้
อ่า
พอยังไม่รู้จักใครอะรู้จักแค่เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนก็ขอให้มั่ง
ครับ อืม
ไม่มีก็นอน
อืมแต่11 เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าพอไปได้ใช่ไหมครับ
<laughs> แต่พอรู้จัก เพื่อนพี่ๆเยอะเยอะอยู่เหมือนกันครับ
ก็เริ่มรู้จักคนที่อยู่ในวงการรถคอกเยอะขึ้น
ครับ
นะครับนี่นะฮะถึงบอกว่าต้องอาศัยเพื่อนเนาะ
ใช่
พยายามหาเพื่อนให้ได้เยอะๆเราต้องพยายามหาเพื่อน
ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่มี <laughs> เพราะไม่ได้เข้าคิวอะไรเขาด้วย
เราวิ่งอิสระเนาะ
ใช่เป็นคนเพื่อนเพื่อนกัน
ครับผมโอเคอย่างนี้รถที่เราวิ่งงานอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องมีประกันสินค้าไหมครับ
มีครับ
ของน้องอาร์มมีเท่าไหร่คันนี้
ประกัน400,000ครับ
400,000เนาะโอ้โหอ่ะเอาละครับนะฮะก็นำหนุ่มกำแพงเพชรมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันวันนี้ก็ขอบคุณน้องอาร์มมากๆเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็รอชมคันต่อไปนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ